สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงหกปีซ้อนของประเทศกันเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีรถยนต์นะคะตัวใหม่นะคะของ Ford นะคะ จะเป็นรุ่น Next-Gen Ranger นะคะ XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอ่าเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ชมภายในและก็ภายนอกแล้วก็ออปชันของรุ่น XLT เกียร์ออโต้กันค่ะตามมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อย่างแรกเนาะน้องก็จะพาทุกคนชมด้านหน้าของเราก่อนนะคะ กระจังหน้านะคะ ซึ่งรุ่น XLT นะคะของเขานะคะ ตัวด้านตรงนี้จะเป็นแบบสีโครเมียมนะคะ ซึ่งแตกต่างจากตัวอื่นนะคะ ซึ่งดีไซน์ออกมาจะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเพิ่มความหรูหราให้กับด้านหน้าของตัวรถของเรานะคะ แล้วก็ส่วนไฟนะคะ ที่ทุกคนรอคอยมานานนะคะ ของเราก็เปลี่ยนกันแล้วนะคะ เป็นไฟรูปตัว C นะคะ ซึ่งรุ่น XLT รุ่นนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight ด้วยนะคะมาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ทำการยกด้วยนะคะคันนี้น่าจะยกประมาณสามนิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กยาง ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบยี่สิบนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้มาค่ะ มาดูด้านข้างกันเลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น Next Gen ของเรา Ranger XLT นะคะ บันไดนะคะเขาก็ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเหมือนคล้ายๆแบบเม็ดทรายนะคะ จะกันลื่นได้ดีมากๆเลยนะคะ เวลาฝนตกเวลาอ่าลูกค้าเหยียบบันไดขึ้นรถนะคะ ก็จะไม่ทำให้ลื่นนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ทำให้ลื่นนะ นี่เอ่ยเห็นไหมคะ ช่วงยกนะคะก็จะสูงมากเลยนะคะ ยกสามนิ้วนะคะ เพื่อไม่ให้ล้อเราติดนะคะ เพราะว่าล้อเราเป็นขอบยี่สิบกันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะที่ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ จะเป็นบันไดข้างตรงนี้เลยนะคะ เวลาเราหยิบจับของด้านในกระบะตัวนี้ก็ขึ้นตรงนี้ได้สะดวกสบายเลยนะคะถัดมาค่ะด้านหลังของเรานะคะ รุ่น XLT นะ ตัวนี้รุ่น Next Gen ตัวใหม่นะคะ จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ จะอยู่ตรงใต้โลโก้ Ford ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะของเรารุ่นนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงฝากระบะท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะว่ากระบะก็คือเขาทำกว้างออกมาเลยนะคะ กระบะไลเนอร์ก็จะทำการยกของขนของได้เยอะขึ้นนะคะอันนี้ก็ดูแปลกๆใช่ไหมมันไม่ใช่อะไรเลยนะคะ นอกจากจะเป็นคล้ายๆแบบไม้บรรทัดนะคะ เวลาลูกค้าทำงานนะคะ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ ไฟท้ายของเราเปลี่ยนแล้วนะคะ รุ่น Ford ของเรา เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในกันเลยค่ะ ส่วนด้านในนะคะรุ่น XLT นะคะก็จะเริ่มมาจากพวงมาลัยเลยนะคะ ของเราก็ยังคงเดิมนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ส่วนรุ่น XLT จะเปลี่ยนแล้วนะคะ จะเป็นแบบ Push Start แล้วนะคะสำหรับรุ่น XLT ของเรา Next-Gen Ranger นะคะ แล้วก็มาฝั่งด้านในกันดีกว่านะคะ ที่ทุกคนรอคอยนะคะ หน้าจอเราอัพมาขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ Sync สี่ เอ นะคะตัวนี้แล้วก็จะมาพร้อมกับแท่นนะคะ Wireless Charge แบบชาร์จแบบไร้สายนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าคนไหนที่ยังอ่ายังไม่ได้อัปเกรดถึงไร้สายนะคะ ของเราก็จะมีแบบที่เสียบสายให้ด้วยนะคะ มีแบบ ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะคะ แล้วก็ส่วนอ่าปรับเวลาใช้งานก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ ส่วนแอร์นะคะ รุ่น XLT ของเราก็มาพร้อมกับแอร์แยกซ้ายขวาคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ ส่วนกระจกนะคะของเราจะเป็นอ่ากระจกอัตโนมัติทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ปุ่มกดของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ XLT ทำได้มาดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปชมด้านหลังผู้โดยสารกันค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังของเรานะคะ รุ่น XLT ก็จะมาพร้อมกับแอร์หลังด้วยแล้วนะสำหรับคนที่อยู่ด้านหลังที่ร้อนนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับที่ยึดเบาะเด็กนะคะ ตรงนี้นะคะบ้านไหนมีเด็กนะคะ ก็สามารถเอาคาร์ซีทขึ้นมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีที่ยึดเบาะเด็กให้ด้วยนะ หรือว่าจะนั่งไปสองคนก็จะมีตัวนี้ให้ด้วย ที่วางแก้วน้ำนะคะ หรือว่าที่พักแขนนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปโปรโมชั่นด้านหน้ากันดีกว่านะคะนี่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ที่อยากออกรถ Ford Next-Gen Ranger XLT นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ น้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ